สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ
ค่ะคำถามในวันนี้นะคะ ที่เราจะมาตอบก็มาจากทางบ้านนะคะที่ถามมานะคะ เริ่มถามเลยไหม
ถามพวกเราใช่ไหมเออ
ใช่ถามพวกเราทั้งสี่คนนะคะ
ใช่
เป็นคำถามที่เพื่อนๆส่งมากันนะคะ
และเราเลือกที่จะมาตอบภายในวันนี้นะคะ
ค่ะคำถามแรกนะคะ ปิดเทอมนี้นะคะ มีแผนจะไปเที่ยวไหนกันไหมคะ เริ่มจากปูไข่ก่อนเลย
แผนเหรอคะ อืม ถ้าถามทรัพย์สินที่มีนะคะ ก็จะไป มีแผนจะไปเที่ยวทะเลนะคะ ใช่ใช่ใช่ จะไปทะเลใช้งบไม่เกินห้าพันละกัน พอไหมอ่า
ไปเที่ยวทะเลงบห้าพันนะคะ
ใช่
ทะเลนี้ที่ไหนเหรอคะ
ใช่ค่ะ เกาะล้านค่ะ
เกาะล้านว้าว
ใช่ใช่
ไปกับใครเหรอ
ไปกับเพื่อน
อ๋อ
เออ จะไปกับเพื่อนจริงๆ ใช่ ค่ะ เกาะล้านงบห้าพันของเขานะ แล้วพลอยล่ะคะ
อ๋อ เพนปิดเทอมนี้เหรอคะ ก็มีไว้จะไปเชียงใหม่แล้วก็ไปตราดอ่า
แม่คำปองหรือเปล่า
ว้าว
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าแมตช์แมตช์นี้ไปไปเชียงใหม่คือไปพานักเรียนพานักกีฬาไปแข่ง
อ๋อ
อ่ากีฬานักเรียนนักศึกษาก็ก็ว่าจะได้ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างนี้อ่า
อืม
แกะค่ะ
ก็คิดไว้เหมือนปูไข่เลยค่ะอยากไปเที่ยวทะเลอยากผ่อนคลายอยากเล่นน้ำด้วยค่ะ
ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
น้ำน้ำอยู่พัทยาน้อยก็มี
อยากเปลี่ยนบรรยากาศสถานที่ให้ดูไกลขึ้นอะไรอย่างนี้
อ่าอยากพักผ่อนอยากกินปลาหมึกสดๆ
อยากกินกุ้งอ่ะ
ว้าว
เออ
ขี่ลงขี่เรืออะไรอย่างนี้นะคะ
โตลูโตอันโตขึ้นอาจจะไปดูหนุ่ม
โอเค ค่ะคำถามต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนยล่ะคะ เนยเนยยังไม่ตอบเลยนะคะ
ลืมลืมคนถาม
อยากก็อยากไปทะเลเหมือนกันค่ะ อยากไปทะเลหรือไม่ก็ไปเที่ยวตามเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ ทะเลเกาะล้านเหมือนกันคิดว่าอยากไปใช
ใช่ไหม
ปีน่เขาหรือเปล่า
ปีนเขาก็ได้นะคะ ค่ะ
เขาไหน
โอเคคำถามต่อไปนะคะน้ำหนักและส่วนสูงของแต่ละคนนะคะน้ำหนักเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่กันคะ
เอาพลอยก่อน
เอ่อพลอยน้ำหนักห้าสิบสองนะคะส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบหก
อ่า
ส่วนแก่นะคะน้ำหนักสี่สิบห้าสี่สิบหกนั่นแหละค่ะส่วนสูงร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าตัวเล็ก
ค่ะสำหรับเรานะ เราร้อยหกสิบสามหนักสี่สิบเก้าแล้วนะคะ
ค่ะเนยนะคะน้ำหนักสี่สิบเจ็ดส่วนสูงร้อยหกสิบห้าค่ะ
อืมดูเลยใครหุ่นดี
ค่ะคำถามต่อไปนะคะมีวิธีบำรุงผิวกายอย่างอย่างไรบ้างคะวิธีบำรุงผิวกาย คุณปูไข่มีวิธียังไงบ้าง คุณปูไข่เป็นคนที่ดูแลเอ่อเรื่องผิวเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะ
อ่าใช่ใช่เพราะว่างเป็นคนที่ว่างที่สุดในกลุ่มเลยคืออ่ะปิดเทอมหนึ่งครั้งขัดขมิ้นนะคะแล้วก็ใช่ขัดขมิ้นอาทิตย์หนึ่งเต็มเต็มเพราะว่าผิวสีเหลืองเลยนะคะไม่สามารถออกไปที่ไหนได้แล้วก็เวลาอยู่บ้านทาครีมตลอดนะคะใช่
มีใครจะเสริมอะไรไหมคะ
เอาเพื่อนไม่ดูแลผิวเลยเห
ไม่มีไม่มี
ทาครีม
รอ
ไม่ค่อยมีเวลาดูตัวเอง
จบ
<laughs> เอา
ครีมกันแดดก็ออกจากบ้านค่ะ
เออแค่นั้นจบ
แค่นั้น
อ๋อ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะ ถ้าได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ อยากไปประเทศอะไรกันบ้างค่ะ อ่า
ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
ใช่ต่างประเทศ
อยากไปเกาหลี
เกาหลี
อืมคิดเหมือนกันเลยอยากไป
อยาก
ไปหาโอ
เกาหลี
ไปเล่นหิมะ
ปป้า อ๋อ
เกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ย
อืมเกาหลีกับญี่ปุ่นนะคะ
มีเพื่อนถาม
อยากไปโซนยุโรปฟินแลนด์อะไรอย่างนี้สวิตเซอร์แลนด์ดู
ฟินแลนด์
นะคะ
อ่า
ใครนะเพื่อนถาม
เมื่อกี้มีเพื่อนถามเข้ามาด้วยนะ
คุณอติมาถามว่าคุณเนยจัดฟันมาได้กี่ปีแล้วคะ
จัดฟันมาได้กี่ปี จัดฟันมาได้ตอนนี้เกือบเกือบจะสามปีแล้วค่ะ ประมาณสองปีกว่าๆค่ะ ก็ได้เท่านี้
เพื่อนเขาจัดตอนเข้าปวช
ใช่จัดตอนเข้าปปวสปวชหนึ่งโอเค
ปวช ส่วนเราจัดตอนมสองนะคะยังไม่เข้าเลย ไม่อยากจะโม้
คิดคิดว่าจะเปลี่ยนคลินิกไหมคะ
คิดคิดคิดว่าจะเปลี่ยนจริงๆเก็บเงินเก็บเงินเปลี่ยนอยู่จริง
ปูไข่ทานอาหารเสริมไหมคะ ทำไมขาวจัง
ๆอืมไม่ค่ะกินแค่กูต้ากินสองปีขาวขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยกู
กูต้ากูต้านี่บอกได้ไหมคะว่ากูต้าอะไร
กูต้าแม็กค่ะ
กูต้าแม็กไป search ดูนะคะ
เป็นซองสีชมพูเด้อ
อยู่เซเว่นหรือเปล่า
ซองเท่าไหร่คะ
เซเว่นเซเว่นถ้าซองแล้วก็เก้าสิบเก้าแต่ถ้าซื้อแบบเป็นกล่องหนึ่งกล่องมีสามซองสองร้อยเก้าเก้าสามร้อยเก้าเก้านี่แหละประมาณนี้
ซองละ กินสองปีเลยเหรอคะ
สองปี
ไหนโชว์ผิวที่โชว์ผิว
ไม่ตอนนี้ไม่ได้กินแล้ว
อ๋อโอเค
ตอนนี้ไม่ได้กินแล้ว
โอเคถามไปแล้วนะคะ คุณพลอยมีวิธีการจัดการในเวลาเรียนและการสอนในแต่ละวันยังไง แบ่งเวลายังไงคะ
อ๋อก็คือเรียนปกติเลิกเรียนบ่ายสามสี่โมงถ้าเป็นเวลาสอนก็คือจันทร์อังคารจะเป็นสี่โมงเย็นถึงหกโมงสอนแค่สองชั่วโมงแล้วก็พุธถึงอาทิตย์อ่าพุธถึงศุกร์สอนห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มแล้วก็เสาร์อาทิตย์จะเป็นทั้งวันเลยนะคะ <laughs> วันเสาร์ก็จะตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงห้าโมงครึ่งนะคะส่วนวันอาทิตย์ก็จะดึกหน่อย เอ่อสี่โมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะเวลาพักไม่มีเลย
อุ้ยอุ้ยเพื่อนเรางานเยอะมากเลยนะคะ
คำถามคุณอ่อนนะคะคุณเนยมีวิธีแก้ตาดำยังไง
ทานโทษนะคะ ดูยังไงก่อน ไม่มีค่ะดูจากขอบตาก็ไม่มีนะคะทาคอนซีลเลอร์จบค่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆค่ะเกินต้าน
ใช่
<laughs> เกินต้านนะคะ
<laughs> ตอนนี้เพื่อนเนยกำลังแก้ไขอยู่นะคะใช
พยายามอยู่ค่ะพยายามน่อนให้เร็วนะคะไม่ดีนะคะทุกคน
ใครดูแลผมยังไงคะ
คำถามต่อไปค่ะ อ่าคำถามจาก
คุณออม
ออมออมสิน
ออมสินเรียนต่อที่ไหนกันเริ่มจากครูไข่เลยค่ะ
เราเนาะเราเรียนต่อรัฐศาสตร์มบนมบนนะคะเรียนสาขารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ
อ๋อ
ค่ะต่อที่มหาลัยเนาะ
ส่วนพลอยนะคะเรียนอยู่เอ่อเรียนต่อราชภัฏอุบลราชธานีนะคะสาขาวิทยาศาสตร์เอ้ยวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายนะคะ
ส่วนแกเรียนที่ที่เดิมค่ะเรียนสาขาการตลาดค่ะ
ค่ะอ่า <laughs> ส่วนเนยนะคะเรียนที่อ่าราชภัฏนะคะอ่าสาขาการตลาดค่ะ
อืมทุกคนมีที่เรียนแล้วเนอะ
ปูไข่ดูแลบำรุงผมยังไงคะ
บำรุงผมให้ถ้าจะให้บอกจริงๆก็คือน้ำมันมะพร้าว
มันจะไม่มันหรอ
มันมัน
แต่ว่ามันดีใช่ไหม
ใช่มันมันหมักไว้แค่ครึ่งชั่วโมงก็พอถ้าไม่อยากให้มันมันมากนะ
ช่วยเรื่องแบบ
ครึ่งครึ่งชั่วโมงผมแตกปลายแล้วก็ผมดำอืมใช่
อืม เป็นทิปนะคะ
ใช่
คำถามจากคุณอ๋อนแก่สายตาเท่าไหร่สายตาห้าร้อยค่ะสั้นมาก
ที่แค่นี้แหละ อุ้ย
ใส่แว่นไหมคะ
ห้าร้อยใช่ค่ะใส่แว่นแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอาแว่นมา
อืม
มองมองได้อยู่
มองเห็นอยู่ใช่ไหม
ก็มองได้อยู่แต่ว่าต้องก้ม
ถ้าเกิดไม่ใส่แว่นนี่ใส่เป็นคอนแทคเลนส์ได้ไหมคะ
ใส่เป็นคอนแทคค่ะก็ห้าร้อยเหมือนกัน
คอนแทคก็ใส่ซึ่ง
สี่สี่สี่ร้อยก็ได้ค่ะแต่ว่าความชัดมันจะต่างกันนิดนึงแต่ว่าก็พอมองเห็นค่ะ
ใช้แทนกันได้อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป้าหมายในชีวิตที่กำลังจะเติบโตคิดไว้ยังไงบ้าง
เป้าหมายชีวิตคืออนาคตเราใช่ไหม
อ่าใช่
จะทำงานเหรอ
อืม
เป้าหมายชีวิตอยากแต่งงานค่ะ <laughs> เอาจริงๆทุกคนต้องอยากแต่งงานอยู่แล้วอยากมีคู่ชีวิตดี
เราอยากมี ธุรกิจเป็นของตัวเองอ่ะใช่
ๆแกะเหรอ ใช่เพื่อนเรา
อยากมีร้านกาแฟ
<laughs> เป็นคาเฟ่หรือเปล่า
คาเฟ่
คาเฟ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอย่าไปอุดหนุน
คาเฟ่บอ อืม
แต่ยังทำน้ำไม่อร่อยเลยปั่นน้ำยังไม่แซ่บเลยเนี่ย
คนแรกเลย
แล้วฝึกต่อไป
ครูพลอยล่ะคะคุณพลอยล่ะคะ
พอเป็น
อ๋อก็ตั้งเป้าหมายว่าจะเปิดธุรกิจสอนสอนสอนยิมค่ะจะเป็นเทควันโดกับยิมนาสติกค่ะแล้วก็อาจจะไปทำงานเป็นเทรนเนอร์อะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
คุณเนยล่ะคะ
อืม
เสริมสวยหรือเปล่า
คุณเนยเป็นแม่ค้าหรือเปล่า
ยังไม่มีเป้าหมายนะคะแต่ว่าอยากเป็นแอร์ค่ะ <laughs> อยากเป็นแอร์นะคะคำถามต่อไปนะคะคุณแก่คิดว่า
จากแพมนะคะ
โอเค
เออจากแพมนะคะแพมถามว่า คุณแก่คิดว่าอยากสูงกว่านี้ไหมคะ
ก็
แล้วคิดยังไง
ก็อยากสูงแต่ว่าพ่อแม่ให้มาแค่นี้ก็คงต้องไปต่อขา
คิดคิดอยากจะบำรุงอะไรไหมคะแบบ
ต่อ บำรุงความสูง
กินอาหารเสริมอะไรอย่างนี้
ลองไหม
ก็ก็อยากนะคะแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะไม่ทันแล้วอายุก็สิบแปดสิบเก้าแล้วค่ะ แต่ว่าก็น่าจะได้
อ๋อ
ถ้ามีอะไรดีๆน่าจะน่าจะได้
อีกเซนสองเซน อยากให้คนมาแบบแนะนำด้วยอะไรเงี้ยก็อยากสูงขึ้นอยู่ค่ะ
เม้นมาเลยค่ะทุกคนขายของช่วงขายของ
เอาอะไรล่ะเขาเรียกคอลลาเจนหรือแคลเซียมนะแคลเซียมเออเอาแคลเซียมมาขายได้นะคะ
คอลลาเจนแคลเซียม แคลเซียม
แต่ตอนเด็กก็กินนะแต่ตอนโตก็ไม่กินแล้ว
ตอนนี้กินอย่างอื่น
กินนมเยอะๆนะคะทุกคน่
ใช ใช่
ทำไมเนยกับปูไข่ผอมจังบอกสูตรหน่อยค่ะคำถามจากคุณนุ่น
ไม่กินข้าวหรือเปล่า
เอออะไรดีล่ะ
ผอมเป็นคนผอมอยู่แล้วค่ะก็เลยกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนไม่มีสูตรนะคะอยากอยากอ้วนเหมือนกัน
ส่วนเราอ่าถ้าว่างก็ออกกำลังกายใช่ใช่
เขาเรียกกรรมพันธุ์เขาเรียกกรรมพันธุ์หรือเปล่า
ออกกำลังกายเฉพาะส่วน
อืม
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
ใช่
บางส่วนก็เป็นกรรมพันธุ์เนาะ
คำถามต่อไปนะคะ ถ้าได้ศัลยกรรมจะศัลยกรรมอะไรบ้างคะ
อ่า
เริ่มตั้งแต่ปูไข่เลยเนาะ
อ่าอย่างแรกเลยค่ะจากศัลยกรรมหน้าอกนะคะค่ะคนเรามันก็ต้องมีความฝันเนาะ
ทำไมอ่ะ
ค่ะหน้าอกหน้าอก
กี่ซีซีคะ
จะจะเสริมสามร้อยห้าสิบบ้าเอาแค่สามร้อยก็พอสามร้อยห้าสิบเนาะ
อ่ารอติดตามชม พลอยล่ะคะ
<laughs> เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน
อ๋อก็คิดไว้ว่าอยากเสริมจมูกค่ะ
อ่า อย่างเดียวเหรอ
อย่างเดียวค่ะพอ
ฟังเลยใช่ไหมคะ
ไม่กล้า
แกะล่ะคะ
ส่วนแกนะคะอยากทำปากกระจับแล้วก็เสริมจมูกค่ะแค่นี้
อะไรมาก
อื
พอ
ม ได้ได้ได้
เพราะว่าเวลายิ้มไม่สวยเลยไม่มั่นใจในตัวเองเลย
ปากกระจับแบบเล็กๆบางๆอะไร ส่วนเนยนะคะก็อยากทำจมูกค่ะ แล้วก็คางแล้วก็กรามค่ะ อยากทำทั้งหน้า
เออใช่
ถ้ามีเงินก็อยากทำแต่ว่าอันดับแรกคืออยากทำจมูกนะคะ
อือฮะ
มันหายใจบ่ออกละสู
มัน
คำถามต่อไป
มันมันรูน้อย
คุณฟองดู จะเอ้ยคำถามจากคุณอ๋อน ชื่อฟองดูใครตั้งให้คุณเนยคะ
ชื่อฟองดู ไม่มีค่ะ ตั้งมาแบบงงๆ ตอนนั้นยังเด็กๆ แล้วก็ตั้งชื่อนี้มาตลอด ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ฟองดูแปลว่าอะไรแปลว่า
ขนมค่ะ ขนม ใช่
ขนม
แปลว่าขนม อะไรสักอย่างไป search ดูนะคะ
ฟอง
ถ้ามีเงินหนึ่งล้าน
อ่ะ คำถามสุดท้าย
จะเอาไปทำอะไร
หนึ่งล้าน
เงินหนึ่งล้านบาท โอ้
หนึ่งล้านบาท
อยากอยากสร้างบ้านค่ะอยากสร้างบ้าน
สร้างบ้านเนาะ เนาะอยากสร้างบ้าน
อืมเป็นบ้าน
แล้วก็อยากซื้อรถรถยนต์ของตัวเองอะไรอย่างนี้
ใช่
อยากซื้ออะไรซื้อของกินมาตุนไว้
ก็จริง ถ้ามีบ้านก็อยาก
หนึ่งล้านเลยนะคะคุณแกะหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านเนาะ
อืม
ก็ต้องบ้านแหละ
ใช่สร้างบ้าน
เออใครๆก็อยากมีบ้าน
มีบ้านมีรถนะคะ
มีทอง
มีที่ดินอะไรอย่างนี้อืม
อืมก็จริง
พรุ่งนี้แหละค่ะทุกคน ใครมีเลขเด็ดเม้น
ใช่ใช่ใครมีเลขเด็ดนะคะ ค่ะวันนี้ คิว แอนด์ เอ ของเราก็มีคำถามเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ถ้ามีคราวหน้าจะมาตอบใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ